สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาสิมาผัดผักบุ้งนำกันเนาะ ผักบุ้งเฮาก็ล้างแล้วเรียบร้อยเนาะ มาเด็ดๆใส่กะละมังเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นผักบุ้งของเฮา อันนี้ก็สิเป็นกระเทียมเนาะ สำหรับเครื่องปรุงเฮาก็สิมีแค่สองอย่างเนาะ ใส่ไปเลย กระเทียมนี่ก็เฮาทุบมาเรียบร้อย บ่มีการเตรียมไว้ก่อนเนาะ เฮ็ดแล้วก็ทำเลยเนาะ จากนั้นก็ใส่อันน้ำมันหอยเนาะ ใส่ไปเลย กะเอาเนาะ แบบว่าเฮ็ดน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็อันนี้ของเฮา ซีอิ๊วขาวเนาะ จากนั้นเฮาสิใส่น้ำตาลนิดหน่อยเนาะ นี่เนาะ เฮาสิไปตั้งกระทะนำกันเลยเนาะ รอให้กระทะเฮาฮ้อนก่อน ใส่น้ำมันนิดนึง นี่เนาะ หลังจากที่อันนี้เฮาฮ้อนแล้ว เฮาก็สิเอาอันนี้ของเฮาลงไปเนาะ ตอนเอาใส่นี่ก็ระวังแหน่เด้อเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิกระเด็น หรือว่าย้านน้ำมันลวกเนาะ ใส่ลงไปเลย ว้าว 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 เป็นจั่งใด นี่เนาะ กล้องก็อาจสิสั่นๆแหน่เด้อจักหน่อยเนาะ ก็ขออภัยนำหลายๆ เพราะว่าเบื้องหนึ่งเฮ็ดเบื้องหนึ่งจับเนาะ มันก็สิอาจลายหูลายตาแหน่จักหน่อยเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดได้คือเก่าเนาะ แซ่บคือเก่าเนาะ จากนั้นเฮาก็ซีมเบิ่งเนาะ ซีมเบิ่งได้เลย ตอนนี้บ่พออีหยังก็เนาะ นี่เนาะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิได้สิ่งที่แบบว่าต้องการเนาะ ส่ำนี้ก็เป็นอันเรียบร้อย นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปจัดใส่จานกันเนาะ ไปเบิ่งตอนใส่จานกันเลย นี่ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ น่ากินเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย